เฮ้เดนสวัสดีครับ โอ้โห วันนี้เราจะมาเปิดของเล่นเล่นกันนะครับ เรามีของเล่นที่อยู่ในกล่องด้วยนะครับ นี่ก็คือเจ้าบีนะครับเป็นบีบีบีนะครับ แต่มันจะมีเพื่อนนะครับ คือเจ้า Ladybug นะครับ แต่วันนี้ Ladybug ไม่อยู่นะครับ นี่ Ladybug ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ขอ Ladybug หน่อยครับ นี่ เห็น Ladybug ไหมครับ นี่ มาแล้วครับ อันนี้เพื่อนเขานะครับ Ladybug นะครับ ก็คือเต่าทอง Bee ก็คือผึ้ง นั่นชุกูโอ้โหถ้ามีแบบหลาย ๆ คันนะ ประมาณ 5-6 คันนะครับ วิ่งกันเป็นรถบัมในแบบในงานแฟร์ได้เลยนะครับนี่แน่แน่แน่ แน่เย้ ต่อไปนะครับคือเจ้า monkey
Monkey.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย pigs
Pig.
หมู dog สุนัข
Dog.
นี่ monkey monkey สองตัว วิ่งด้วยกัน ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์แบคคิโอซอรัส นี่เราไปตามเจ้านั้นกลับมาก่อน เจ้า dog กับเจ้า pig Crocodile เอา
Crocodile.
Crocodile ฐานมันชอบหลุด นะ ตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มไป ไดโนเสาร์สไปโนซอรัสสไปโนซอรัสจะมีครีบข้างหลัง
Spinosaurus.
นี่แก๊งไดโนเสาร์ทีเล็ก
Tyrannosaurus.
ทีเล็ก ไม่ใช่ทีใหญ่นะครับ แล้วตอนนี้ก็ แรคคูน เฮ้ย กระรอก เป็นสีชมพูมาเลย มีไฟเทคด้วย แล้วตัวท้ายของเราแรบิท
Rabbit.
อาจื้อ กระดกตูด แง่ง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 โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากเพื่อนกดติดตามตรงนี้ด้วยแล้วกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยครับบ๊ายบาย